สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ คอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ sportpool ครับ วันนี้วัน พฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ ฟุตบอลเกาโชชาหนึ่งคู่นะครับ วันนี้เราจะไปติดตามกันเป็นเกมระหว่างนาโปลีพบกับโบโลญญาครับ ผมเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ในคลิปนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็เน้นย้ำตรงนี้เหมือนเดิมสำหรับใครที่อยากติดตามทีเด็ดของผมเพิ่มเติมนะฮะ แอดไลน์มาเลยนะครับ แอท แปดแปด sunny นะครับ พิมพ์ แปดแปด S U N N Y นะครับ แล้วใส่แอดนำหน้า พอแอดมาแล้วสมัครกับเว็บ MM88NEW ครับ ขั้นตอนง่ายๆตรงนี้คุณจะได้ทั้งเบอร์ตองทุกวันแล้วก็ ตัวอื่นที่ผมชอบนะครับ คัดแจกเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจทุกวันนะครับ อ่าก็ แล้วก็จะได้เว็บที่ดีมีคุณภาพนะฮะ เอาไว้ใช้งานนะครับ ที่นี่เป็นเว็บที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สมัครตอนนี้บอกว่ามาจากคลิปของซันนี่ครับ คุณจะได้ เครดิตเงินเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทด้วยนะครับ ก็แอดไลน์มาตรงนี้ครับ ย้ำอีกทีนะครับ แอด แปดแปด ซันนี่ได้ทั้งเว็บดีๆใช้งานแล้วก็ได้ทีเด็ดของผมเป็นแนวทางทุกวันนะครับ เกมระหว่างนาโปลีเนี่ยเจอกับโบโลญญาครับ นาโปลีอยู่อันดับสองนะครับตอนนี้ แข่งไป เก้า นัดนะครับ ปรากฏว่านัดที่แล้วสะดุดครับเสมอโรม่า ศูนย์ศูนย์ คือก่อนหน้านี้นาโปลีชนะมา แปด นัดรวดนะครับแล้วมาสะดุดนัดที่แล้ว ถือว่าโหดร้ายมากนะครับ ชนะมา แปด นัดรวดแล้วมาสะดุดครั้งเดียวหล่นมาเป็นรองจ่าฝูงเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าเอซีมิลานก็เป็น เป็นอีกทีมหนึ่งที่ที่ผลงานใกล้เคียงกัน ตอนนี้มิลานเป็นจ่าฝูง ซึ่งโบโลญญานะครับ นัดล่าสุดก็แพ้มิลานนี่แหละ สองประตูต่อสี่ แต่วันนั้นนะโบโลญญาเล่น เก้า คนประมาณ สามสิบ นาทีเลยนะฮะ แต่ก็ถือว่าสู้ได้ดีใช้ได้ คือวันนี้แน่นอนครับ เล่นที่ซานเปาโล นาโปลียังดูเหนือกว่านะครับ ชัดเจนนะครับ ก็มีตัวเข้าทำอย่างมาเตโอโปลิตาโน ลอเรนโซ อินซินเย่ รวมไปถึงวิกเตอร์โอซิเมนนะครับ แต่ว่า พอพอการที่ฟอร์มสะดุดเนี่ย ผมมองว่า ตรงเนี้ยความคึกคักนะครับ แรงจูงใจในการเล่น มันมันก็อาจจะลดลงไปบ้างนะครับ ผมว่ามันมีส่วนนะ มันจะต่างกับถ้าเกิดว่าคุณชนะมาทุกนัดอ่ะแล้วมาเล่นต่อ เออ มันจะมันจะคนละแบบกันนะครับ แล้วโบโลญญาเป็นทีมที่ใจสู้นะครับ เป็นทีมที่ เล่นรับแล้วรอโต้ได้ดีนะครับ โดยมีความหวังอย่างมาโก อาโนโตวิชนะฮะ ซึ่งซึ่งจะยืนอยู่ในแดนหน้าวันนี้ ผมดูแล้วโบโลญญาน่าจะสู้ได้สนุกนะครับ ก็ เรทเอานาโปลีต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ คู่นี้ ชอบโบโลญญามากกว่านะครับ มองว่าเป็นเกมกลางสัปดาห์ด้วยนะฮะ โบโลญญาน่าจะมา พอต้านทานไหวนะครับ คู่นี้แนะนำให้เชียร์โบโลญญาไปนะครับ อ่าวันนี้ฝากไว้หนึ่งตัวครับ ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ เชียร์โบโลญญานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ